นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
การเผยแพร่ธรรมะควรจะใช้หลักวิทยาศาสตร์และหลักปรัชญาสูงเผยแพร่ในหมู่ประชาชนจะถูกหรือไม่
วิทยาศาสตร์พูดเรื่องหลักปรัชญาสูงๆไม่จริงหรอกครับการพูดเรื่องหลักวิทยาศาสตร์กับหลักปรัชญาสูงๆน่ะต้องไปพูดในหมู่บัณฑิต ในหมู่ที่มีการศึกษาอบรมดีแล้วเช่นพวกนักศึกษามหาวิทยาลัย อ่าอย่างนี้เหมาะเราต้องเราต้องดูปริสัญญุตาด้วย ในแต่ในการที่จะไปเทศนาโปรดชาวท้องไร่ท้องนา ห่างเหินจากนครธรรมน่ะ เราจะไปเอาหลักเรื่องหลักวิทยาศาสตร์หลักปฏิจจสมุปบาทหลักธรรมะสูงๆมาพูดป่วยการ ป่วยการเราต้องสอนในลักษณะใช้จิตวิทยาคือสอนให้ความหวังกับคนเหล่านี้ คนเหล่านี้ปกติมีชีวิตประจำวันก็ส่วนมากเป็นคนยากคนจนอยู่แล้วอัตคัดขัดสนในเรื่องปัจจัยสี่อยู่แล้ว เราจะไปยกระดับจิตเขาให้เข้าถึงอริยสัจให้เข้าถึงธรรมะชั้นโลกุตระน่ะยากนอกจากว่าจะมีอาจจะมีผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นแหละแต่ว่า ชนส่วนใหญ่แล้วเขายังไม่ต้องการเอื้อมอาจเอาโลกุตรธรรมมาเพราะฉะนั้นในขั้นเบื้องต้นเราต้องปูพื้นฐาน ของศรัทธาศรัทธาที่ว่าเราจะปูพื้นฐานก็คือว่าปูพื้นฐานย้ำในเรื่องตถาคตโพธิศรัทธาให้จงหนักแล้วก็หลักเรื่องวัฏสงสารดังที่กระผมได้กราบเรียนมาแล้ว ว่าหลักวัฏสงสารนั้นเราสอนให้คนเหล่านี้เขามีความหวัง ว่าอาการที่เขายากจนได้รับอยู่นั่นน่ะมันเพียงของชั่วคราวอาการลำบากลำบนที่เขารับอยู่ในชีวิตประจำวันน่ะเป็นของชั่วคราวถ้าเขามีศีลธรรมดีเขาจะได้รับสิ่งตอบแทนในอนาคต นี่อันนี้คนเราอยู่ด้วยความหวังครับอันนี้เป็นหลักจิตวิทยาทั่วๆไปก็ยอมรับอยู่แล้วถ้าคนที่ไม่มีความหวังนะ หมดอาลัยตายอยากในชีวิต ไม่อาการที่หมดอาลัยตายอยากในชีวิตนะไม่ใช่อาการนิพพิทายานไม่ใช่ นิพพิทากับอาการหมดอาลัยตายอยากคนละอย่าง อาการหมดอาลัยตายอยากในชีวิตนะ เข้าลักษณะเป็นวิภวะตัณหามีความอยากแต่เมื่ออยากแล้วมันไม่สมอยากแล้วมันก็ซบเซาอาการอันนั้นน่ะเป็นนิวรณ์เป็นอาการของอ่า เรียกว่าเป็นอุทธัจจะเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นแล้วก็เกิดวิปฏิสารอาการคนที่เกิดหมดอาลัยตายอยากในชีวิตน่ะเกิดความเร่าร้อนอาการเร่าร้อนที่ไม่อยากจะมีชีวิตในสังคมหรือไม่อยากจะทนต่อความลำบากลำบนที่ได้รับอยู่ เพราะฉะนั้นการสอนธรรมะที่จะให้เข้าถึงประชาชนชาวบ้านธรรมดาเราก็ต้องสอดแทรกให้ชาวบ้านธรรมดาสามัญเขามีความหวังไปปลอบใจเขาให้เขาฉ่ำชื่นว่าการทำความดีอย่างนี้เขาจะต้องได้รับสิ่งตอบแทนในปรภพ ในภพนี้ก็ได้รับแล้วคือเป็นคนดีในปรภพยังจะได้รับยิ่งกว่าให้ความอบอุ่นใจเขา แล้วก็ต้องเร้าศรัทธาให้เขาว่าขอให้เขาฝากความหวังไว้ในพระพุทธเจ้า อย่าไปฝากความหวังไว้กับบุคคลให้ฝากความหวังไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มากถ้าเราทำดีแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ทิ้งเรา เราต้องใช้จิตวิทยาการพลิกแพลงในการสอนอย่างนั้น และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องย้ำในเรื่อง ของในวัฏสงสารที่ได้กราบเรียนมา เพราะฉะนั้น ในวันนี้ก็ผมก็อยากจะ นิมนต์พระคุณเจ้ารูปใดที่มีข้อข้องใจในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดหรือหลักข้อหลักฐานพิสูจน์อะไรในการที่เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าชาติหน้ามีชาตินี้มี มีท่านพระคุณเจ้ารูปใดมีความข้องใจอะไรบ้างหรือเปล่าครับ มีพระคุณเจ้ารูปหนึ่งถามว่าปัญหาเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำไมในสังคมปัจจุบันนี้บางคนทำชั่วกลับได้ดีบางคนทำดีกลับได้สิ่งตอบแทนคือความชั่วเพราะเรื่องอะไร เพราะหลักการอันนี้สิครับแสดงจุดอ่อนในวงการพระศาสนาของเราในประเทศไทย คือแปลว่าพระของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ ชี้แจงหรือเร้าใจหรือปลูกให้ความประทับใจในเรื่องกฎแห่งกรรม เข้าไปซึมซาบในจิตใจประชาชนส่วนใหญ่ ประชาชนทุกวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวเมืองหลวง มักจะถือว่าถ้าคนที่โกงไม่เป็นแล้วก็เป็นคนโง่ สภาวิจัยของชาติเขาวิจัยมาแล้ววิจัยบอกว่าทุกวันนี้นะที่เมืองไทยมีปัญหาคอร์รัปชันมากก็เพราะว่า นักปกครอง และผู้ใหญ่ และก็พวกนักการเมืองกลุ่มหนึ่งถือกันว่าคนโกงไม่เป็นคือคนโง่ ต้องคอร์รัปชันเมื่อคอร์รัปชันเป็นก็กลายเป็นคนฉลาดที่สังคมยกย่อง ทั้งนี้เพราะไม่เข้าใจประเด็นปัญหาในเรื่องกฎของกรรม ในการตอบปัญหาข้อนี้นะครับ เราต้องแยกประเด็นตอบครับต้องใช้หลักวิภัชวาทีตอบ ตอบว่า ปัญหาผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วนั้นไม่ใช่ผลคือรถเก๋งหรือตึก หรือว่า อนุภริยาจำนวนมากๆหรือว่าทรัพย์สินเงินทอง วัตถุโภคภัณฑ์เหล่านี้เป็นเพียงผลพลอยได้ จากกรรมคือความดีความชั่วไม่ใช่ผลโดยตรงไม่ใช่วิบากโดยตรงไม่ใช่พลานิสงส์โดยตรง ของกรรมดีกรรมชั่วก็หาไม่ ถ้าอย่างนั้นผลโดยตรงของกรรมดีกรรมชั่วคืออะไรล่ะ ผลโดยตรงของกรรมดีกรรมชั่วก็คือว่า ความสุขใจความสงบใจ ถ้ากรรมกรรมใดทำไปแล้วเกิดความสงบใจเกิดเกิดความไม่ฟุ้งซ่านในใจ กรรมนั้น ชื่อว่ากรรมดีกรรมอันใดทำไปแล้วเกิดความวิปฏิสารใจ เกิดความไม่สงบใจ กรรมนั้นเป็นกรรมชั่วอันนี้เป็นผลโดยตรงแล้วก็ให้ผลทันควันในขณะที่ทำกรรมนั้น ขณะที่ทำอยู่ให้ผลทันทีเชียว อย่างนี้ภาษาอภิธรรมเรียกว่านานาคณิกกรรม คือกรรมที่ให้ผลทุกขณะจิต ภาษาเทคนิคทางอภิธรรมเรียกว่านานาคณิกกรรมนะฮะ เราไม่ต้องรอผลว่าจะต้องรอเอาชาติหน้าหรือรอเอาเป็นรถเก๋งรอเอาเป็นตึกไม่ใช่ตึกกับรถเก๋งน่ะเป็นเพียงผลพลอยได้ครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำกรรมชั่วอาจจะได้ตึกอยู่หลังเบอร์ก็มีอาจจะมีรถเก๋งขี่เป็นจำนวนสิบสิบคันก็ได้ เพราะรถเก๋งกับตึกนั้นไม่ใช่ผลของกรรมชั่วและไม่ใช่ผลของกรรมดี แต่เป็นผลพลอยได้ซึ่งไม่ใช่เป็นผลโดยตรงผลโดยตรงคือความสงบใจความอิ่มใจกับความฟุ้งซ่านใจความเดือดร้อนใจ นี่เป็นผลโดยตรงนะครับอธิบายให้ทำความเข้าใจกับประชาชนในแง่นี้ให้เข้าใจให้ถูกอย่าไปวัดผลกรรมดีกรรมชั่วอยู่ที่รถเก๋งอยู่ที่ตึกรามพันช่องอยู่ที่ยศศักดิ์ไม่ใช่ยศศักดิ์รถเก๋งไม่ใช่ผลโดยตรงไม่ใช่เลยยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ นักเรียนที่เรียนตั้งแต่ชั้นมูลขึ้นมากระทั่งชั้นมหาวิทยาลัยถ้าเราถามบอกว่า ผลของการศึกษาของนักเรียนเนี่ยคืออะไร เราจะเป็นเลงบอกว่าผลก็คือปริญญาบัตร ที่ได้รับมาจากสำนักเรียน ผลอันนั้นไอ้ผลปริญญาบัตรมันเป็นผลลอยได้ความจริงผลจากการศึกษามันเริ่มให้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เรียนกขกกาแล้วคือความฉลาดมันเกิดขึ้นทุกขณะที่เรียนอ๋อตัวนี้กอไก่อ่านว่ากอไก่นี่ขอไข่ความฉลาดมันเกิดขึ้นแล้วอาการที่มันฉลาดที่เกิดขึ้นในขณะที่อ่านกขอออกเนี่ยเป็นผลแล้วผลจากการศึกษาคือกรรมดีที่นักเรียนคนนั้นประกอบแล้ว ไม่ต้องไปรอคอยอีกกี่สิบชาติไม่ต้องรอคอยให้ผลเป็นทิฏฐธรรมเวทนิยชาตินี้แหละ นี่อาการหนึ่งเป็นเป็นเป็นผลโดยตรง ความฉลาดที่เกิดขึ้นทุกเดือนทุกปีทุกวัน ที่ผ่านการศึกษามานั่นเป็นผลผลโดยตรง ส่วนอาการสวมเสื้อครุยปริญญาเอ่ยทำงานเป็นหัวหน้ากองชั้นเอกชั้นตรีชั้นโทชั้นพิเศษเอ่ยนั่นเป็นผลพลอยได้เป็นผลพลอยได้ซึ่งสั่งสมมา จากตั้งแต่ตัวเป็นนักเรียนชั้นกขกกาขึ้นมาเป็นลำดับชั้นแล้วก็ได้สิ่งนั้นเป็นเครื่องตอบแทน คราวนี้ในประเด็นตรงข้ามกับการความชั่ว คนโกงเขาแล้วมีรถเก๋งขี่มีตึกรามอยู่นั่นน่ะ เป็นผลของการโกงไม่ใช่เป็นผลของคนคนนั้นทำดีไม่ใช่ เป็นผลการโกงเพราะการโกงนี่แหละทำให้ได้รถเก๋งขี่เราต้องอธิบายให้ให้เข้าใจถูกนะฮะ คนไหนโกงเก่งโกงเป็น นะ โดยอาศัยฐานันดรยศศักดิ์เป็นเครื่อง บดบังความชั่วของตัวคนนั้นก็มีโอกาสร่ำรวยมากเพราะฉะนั้นการร่ำรวยจากอาการมีรถเก๋งขี่มีตึกรามอยู่น่ะไม่ใช่ผลกรรมดีแต่เป็นผลการโกงอย่างถูกต้องแยกประเด็นให้เห็นเลย ว่าอย่าเข้าใจผิดนะว่ารถเก๋งกับบ้านช่องที่อยู่นี่นะ เป็นของดีรถเก๋งบ้านช่องที่อยู่เป็นผลมาจากทำกรรมชั่วก็ได้ยกตัวอย่างเรายกตัวอย่างทีเดียวว่าโจร โจรที่ไปปล้นทรัพย์สินเงินทองเข้ามาเนี่ยรวยทันตาไหมรวยทันตาสิไม่ต้องลงทุนรุนแรงไอ้เสืออาวาไปถึงก็บุกเอาบุกเอาขนเอาขนเอากลับมาก็แบ่งเงินทองกันสบายนี่แหละผลล่ะแล้วอย่างนี้หรือเราจะบอกว่าทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่ว อาการที่เขาทำชั่วได้เงินทองมาไอ้เงินทองอันนั้นไม่ใช่ผลของกรรมดีไม่ใช่ แต่เป็นผลกรรมชั่วคือไปปล้นเขามาปล้นเขามาก็รวยรวยทันตาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องอธิบายว่าความรวยน่ะ ไม่ใช่ผลกรรมดีเสมอไปนะความรวยเกิดจากผลกรรมชั่วก็ได้ อย่าเข้าใจผิดจะได้ไม่สับสนในเรื่องว่าแม้ทำดีแทบตายไม่เห็นเลื่อนชั้นทำดีแทบตายไม่เห็นเงยหน้าอ้าปากก็เข้าขึ้นทำดีซื่อสัตย์แทบตายไม่เห็นมีรถเก๋งขี่ส่วนอีกคนหนึ่งอะโกงเขาเอาโกงเขาเอาไม่ไม่ช้าไม่นานก็มีรถเก๋งคันเบ้อเร่อนั่ง เราต้องอธิบายให้เขาฟังว่าไอ้ที่มีรถเก๋งคันเบ้อเร่อน่ะ เป็นผลกรรมชั่ว ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ากรรมดีแล้วก็มีรถเก๋งขี่คนทำกรรมดีแล้วไม่มีรถเก๋งขี่ตลอดชาติก็มีแต่ผลของกรรมดีน่ะไม่ใช่อยู่ที่ตัวรถเก๋งไม่ใช่อยู่ที่ตัวตึกรามไอ้ตัวรถเก๋งตัวตึกรามน่ะเป็นเพียงวัตถุโภคภัณฑ์ภายนอกซึ่งเกิดได้จากคนที่ฉลาด คนฉลาดฉลาดโกงฉลาดกินฉลาดทำ ถ้าลำพังเพียงแต่คนทำดีอย่างเดียวถ้าไร้ความฉลาดแล้วจะให้มีไอ้โภคภัณฑ์เหล่านั้นไม่ได้หรอกแต่ผลกรรมดีนะให้แล้วนะให้ขณะที่ทำทุกขณะให้แล้วแต่ว่าจะรอให้มีผลพลอยได้อย่างนั้นน่ะท่านต้องมีความฉลาดอีกขั้นหนึ่ง เพราะความฉลาดอันนั้นน่ะพระพุทธเจ้าก็สอนไว้ ต้องเป็นผู้มีกาลัญญูตาปริสัญญูตา อัตตัญญูตารู้จักประมาณตนพูดง่ายๆต้องรู้จักสัพปริสธรรม ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักสัพปริสธรรมไม่มีสังหวัตถุสี่ เนี่ย ถึงแม้จะให้ทำดีแทบตายจะไปหวังให้นายเมตตารักใครให้เลื่อนปีละห้าขั้นเข้าหกขั้นอย่าไปหวังเลย